สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย สอง รายการนะคะ เราเริ่มที่รายการแรกเลยค่ะ รายการแรกเป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ คันนี้เป็นเสื้อ เอฟ ซี ดี หางเลดนะคะ เป็นแบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เอาคลัตช์เดิมออกเบรกนอกนะคะ เป็นคันนี้เป็นวินหน้าแปดนะคะ ใส่ตัวยกข้างเดิมด้วยนะคะ เป็นหางเลดนะคะ เสื้อ เอฟ ซี ดี นะคะ คันนี้สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท ตัวเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จุกตาต้องที่ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะสำหรับราคาคันนี้นะคะ สยามคูโบต้านะคะ หางเลดเสื้อ เอฟ ซี ดี นะคะ แบบแปลงครบชุดพร้อมตัวยกข้างเดิมนะคะสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สวยๆสีม่วงเลยนะคะ กับโครงสยามหางเลดนะคะ แล้วก็รายการที่สองสีม่วงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำสีม่วงแล้วก็สองลูกเตะนะคะสำหรับราคาคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด หางโป่งนะคะ คันนี้ทำสองลูกเตะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ เดินทางมารับสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านจากจังหวัด พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเชียงรายมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกเลยนะคะ วันนี้ออกแพ็คคู่สีม่วงทั้งคู่เลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณอยู่คล้ายนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ